ณทราบหรือไม่ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง6ล้านคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็เป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานและอาจทําให้เกิดความพิการกับผู้ที่เป็นได้โรคข้อเสื่อมคือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อถูกทําลายลงอย่างช้าๆจนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อซึ่งอาจส่งผลให้น้ําบริเวณข้อลดลง กระดูกงอผิดปกติหรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยานซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทําให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจํากัดรวมทั้งทําให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อและนําไปสู่อาการปวดอย่างรุนแรงได้โดยโรคข้อเสื่อมที่พบบ่อยมักอยู่ในตําแหน่งของข้อที่ต้องรับน้ําหนักมากเกินไปเช่นข้อเขา่าข้อสะโพกข้อต่อกระดูกสันหลัง สาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปจะส่งผลให้เกิดแรงกดภายในข้อที่รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิจกรรมบางอย่างที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปเช่นการยกของหนักการนั่งคุกเขา่าหรือนั่งพับเพียบปัจจัยทางพันุกรรมโดยเฉพาะในครอบครัวที่มีประวัติข้อและกระดูกอ่อนผิวข้ออ่อนแอ หรืออายุมากขึ้นก็มีโอกาสพบโรคข้อเสื่อมได้มากขึ้นจากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเองแล้วอาการของโรคข้อเสื่อมจะดูแลอย่างไร oh, <yes. S 1> ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผงไอโซเคอ o มาพาเดอร์ด so ิงมีสารสก,กัดสำคัญจากขมิ้งชันได้แก่สารเคอร์คูมินอยส์และสารสก,กัดสำคัญจากทู่เหลืองได้แก่สารไอโซฟลาวนซึ่งสารเคอร์คูมินอยส์ มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะจากการปวดอักเสบจากโรคข้อเสื่อมมีการศึกษาพบว่าสารสกัดจากคมิ้นชันสามารถลดการปวดเข่าในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมได้เทียบเท่ากับยาแก้ปวดที่ชื่อ i อบูโพรเฟส่วนสารไอโซฟาโวนนั้นมีฤทธิ์ยับยั้งกระบวนการสร้างสารก่อการอักเสบในร่างกายมีคุณสมบัติคล้ายเอสโตรเจนจึงสามารถชะลอความเสื่อม ขขอออองกกระดดู่นผิว้้ไซึ่งเมื่อสารสองชนิดนี้มารวมตัวกันจะมีการทำงานที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ได้ผลดียิ่งขึ้นเราเรียกกระบวนการนี้ว่า s y น e นอร์ t ิสติกเอฟเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดผง i อโซคือมาเผ d ด้วยดิช่วยดูแลอาการของโรคข้อเสื่อมปวดข้อปวดเข่าเอ็นอักเสบข้ออักเสบดื่มง่ายได้ประโยชน์รสชาติอร่อย เชิญปรึกษาเรื่องอาการโรคข้อเสื่อมได้แล้ววันนี้คลิกหาเรา